วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องราวอมตะจากพุทธตำนานกันดีกว่า เป็นเรื่องของความรักที่ต้องบอกว่าทรงพลังมากๆ ทรงพลังขนาดที่ว่ามันสามารถท้าทายเส้นทางสู่การตรัสรู้ได้เลย คำพูดประโยคนี้เนี่ย ความรักเป็นเรื่องร้าย ไม่ใช่เป็นเรื่องดี มันคือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยนะ เป็นคำกล่าวของพระอานนท์ที่พูดกับผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งคำพูดนี้แหละที่จะเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล เรื่องมันเริ่มแบบนี้ ในวันอากาศร้อนๆวันหนึ่ง พระอานนท์พุทธอุปถักของพระพุทธเจ้ากำลังเดินทางอยู่ แล้วท่านก็แวะพักที่บ่อน้ำแห่งหนึ่ง และขอน้ำดื่มจากหญิงสาวรับใช้คนหนึ่ง ชื่อของเธอคือโกกิลา พอได้ยินแบบนั้น โกกิลาก็ลังเลเลย คือในยุคนั้นเนี่ยเรื่องวรรณะมันเข้มงวดมากใช่ไหม เธอก็เลยรู้สึกว่าตัวเองเป็นแค่ทาสสี เป็นคนชั้นต่ำ ไม่คู่ควรที่จะตักน้ำถวายให้พระเถระ ซึ่งมาจากวรรณะกษัตริย์ แต่คำตอบของพระอานนท์นี่สิ มันเปลี่ยนทุกอย่างเลย ท่านบอกว่าอาตมาไม่มีวรรณะแล้ว คือคำพูดนี้มันเหมือนทลายกำแพงในใจของโกกิลาลงมาเลย ในความเมตตาของท่านเนี่ย เธอได้เห็นอะไรบางอย่างที่มันพิเศษจริงๆ และไอ้ความเมตตานี่แหละ มันเหมือนไปจุดประกายความรู้สึกบางอย่างในใจของโกกิลาขึ้นมา เป็นความรู้สึกที่เธอไม่เคยรู้จักมาก่อน ใช่แล้ว เธอตกหลุมรักพระอานนท์แบบหมดหัวใจเลย ถึงขั้นที่ว่าทิ้งงานทิ้งทุกอย่าง แล้วเดินตามท่านไปถึงวัดเลยนะ ไปสารภาพรัก แล้วก็ยืนยันว่าจะไม่ไปไหนทั้งนั้น ทีเนี้ยมุมมองของทั้งสองคนมันต่างกันสุดขั้วเลยใช่ไหม พระอานนท์ก็พยายามจะอธิบายตามหลักธรรมว่าความรักความยึดติดเนี่ยมันคือต้นเหตุของความทุกข์นะ แต่สำหรับโกกิลาในตอนนั้น โอ้โห เหตุผลอะไรก็ฟังไม่เข้าหูแล้ว ความรักมันไม่ใช่แค่เรื่องของเหตุผล แต่มันคือทั้งหมดของชีวิตเธอไปแล้ว เอาละสิ พอรู้ตัวว่าถ้าเป็นคนธรรมดาแบบนี้ ไม่มีทางได้อยู่ใกล้พระอานนท์แน่ๆ โกกิลาก็เลยตัดสินใจทำในสิ่งที่ต้องบอกว่าสุดโต่งมาก ไม่มีใครคาดคิดเลย นั่นคือเธอยอมสละชีวิตเดิมทั้งหมด แล้วขอบวชเป็นภิกษุณี แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ แรงจูงใจในการบวชของเธอเนี่ย มันผิดที่ผิดทางไปหน่อย คือจุดที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือ เป้าหมายของเธอไม่ใช่การหลุดพ้น ไม่ใช่การดับทุกข์ แต่เป็นการได้อยู่ใกล้ ใกล้พระอานนท์แค่นั้นเอง ชีวิตในผ้าเหลืองของเธอก็เป็นแบบนี้ คือภายนอกเนี่ย เธอศึกษาธรรมะ ปฏิบัติกรรมฐาน ทำหน้าที่ภิกษุณีได้แบบไม่ขาดตกบกพร่องเลยนะ แต่พอได้เห็นพระอานนท์แสดงธรรมเท่านั้นแหละ ไฟในใจมันลุกโชนขึ้นมาอีกครั้ง มันเหมือนเป็นเครื่องย้ำเตือนตลอดเวลาว่า จริงๆ แล้ว เธอมาบวชเพื่ออะไร โกกิลาก็เลยเหมือนติดกับดักเลย กับดักที่สร้างขึ้นมาเอง เป็นความขัดแย้งที่มันทรมานมากๆ อยู่ข้างใน ระหว่างหน้าที่ของนักบวช กับความต้องการลึกๆของหัวใจ มันโชว์ภาพสงครามในใจของเธอได้ชัดเจนมากเลยนะ คือในใจดวงเดียวกันเนี่ยมันมีสองโลกอยู่ โลกหนึ่งคือเส้นทางของภิกษุณีที่ต้องสงบ ต้องมีวินัย ต้องปล่อยวาง แต่อีกโลกหนึ่งมันคือหัวใจของคนที่กำลังมีความรัก ที่มันทั้งโหยหา ร้อนรน แล้วก็เต็มไปด้วยความยึดติด สุดท้ายเธอก็คิดว่า ไม่ไหวแล้ว ต้องหนี เธอเชื่อว่าระยะทางน่าจะช่วยดับไฟในใจได้ ก็เลยตัดสินใจย้ายไปอยู่วัดที่เมืองอื่นเลย เมืองที่ไกลออกไปมากๆ แล้วมันก็ได้ผลอยู่พักหนึ่งนะ เธอเริ่มรู้สึกสงบขึ้นมาบ้าง ถึงแม้มันจะเป็นความสงบที่แบบรอวันแตกสลายก็ตาม แต่ก็นั่นแหละ ความสงบมันอยู่กับเธอได้ไม่นานจริง ๆ เพราะดันมีข่าวมาว่า พระพุทธเจ้ากับคณะสงฆ์ซึ่งแน่นอนว่ามีพระอานนท์อยู่ด้วยกำลังจะเดินทางมาที่เมืองนี้พอดี แค่นั้นแหละ ความรู้สึกเก่าๆที่อุตส่าห์กดเอาไว้ มันระเบิดกลับขึ้นมาอีกครั้ง แล้วคราวนี้หนักกว่าเดิมอีก พอจนตรอกเข้าจริง ๆ โกกิลาก็เลยคิดแผนขึ้นมา แผนที่แบบอาจจะดูสิ้นคิดนิดหน่อย คือเธอแกล้งป่วย ป่วยหนักเลยนะ เพราะรู้อยู่แก่ใจว่าถ้าเธอป่วยหนักขนาดนี้ ยังไงซะพระอานนท์ก็ต้องถูกส่งมาเยี่ยมแน่นอน แล้วพระอานนท์ก็มาจริง ๆ แต่ด้วยปัญญาของท่านนะนะ ท่านมองปุ๊บก็รู้ปั๊บเลยว่าอาการป่วยของโกกิลาเนี่ย มันไม่ใช่ป่วยกาย แต่เป็นป่วยใจต่างหาก จุดเปลี่ยนสำคัญมันอยู่ตรงนี้แหละ แทนที่ท่านจะสงสาร ท่านกลับตัดสินใจว่าจะต้องให้บทเรียนที่เจ็บปวด แต่จำเป็นกับเธอ ท่านสอนหลักธรรมที่ลึกซึ้งมาก ๆ ที่เรียกว่า อาศัยตัณหาละตัณหา มันคืออะไร พูดง่าย ๆ ก็คือให้ใช้ความอยากที่เป็นความอยากในทางที่ดี นั่นก็คือความอยากที่จะพ้นทุกข์อยากจะตรัสรู้เนี่ยแหละ มาเป็นพลังในการเผาทำลายความอยากในระดับที่ต่ำกว่า อย่างความรัก ความใคร่ ความยึดติดในตัวคน ให้มันมอดไหม้ไป ท่านเทศให้เธอฟังถึงความจริงของชีวิต ว่าคนเราเกิดมาก็ร้องไห้กำมือแน่น เหมือนอยากจะคว้าทุกอย่างไว้ แต่พอตอนตายเราก็แบมือออกไป ไม่มีอะไรติดตัวไปได้เลย ท่านบอกให้เธอเลิกยึดติดกับความรู้สึกที่มันมีแต่จะสร้างความเจ็บปวด วินาทีนั้นโกคีลาได้แต่รู้สึกละอายใจ เจ็บปวดมาก แต่ก็นับเป็นครั้งแรกเลย ที่ใจของเธอพร้อมจะเปิดรับฟังความจริง แล้วเรื่องก็มาถึงจุดไคลแม็กซ์ในเย็นวันนั้นเอง เหมือนจังหวะทุกอย่างมันลงตัว พอพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรม พระองค์ก็เล็งเห็นด้วยพระญาณว่า จิตของโกกีลาในตอนนี้มันสุกงอมเต็มที่แล้ว พร้อมแล้วที่จะตื่นรู้ ธรรมะที่พระพุทธองค์ทรงแสดงในวันนั้น มันเหมือนเป็นยาขนานเอกที่จี้ไปที่ใจกลางความทุกข์ของโกกีลาโดยตรงเลย พระองค์ทรงชี้ให้เห็นความจริงของร่างกาย ไอ้ร่างกายของพระอานนท์ที่เธอบอกว่ารักนักรักหนาน่ะ ว่าแท้จริงแล้วมันคืออะไร มันเป็นของไม่เที่ยง เป็นของไม่สวยงาม พระองค์เปรียบเปรยได้แบบเห็นภาพและทรงพลังมาก ว่าร่างกายคนเราก็เหมือนโลงศพ ที่ประดับไว้อย่างสวยงาม ข้างนอกดูดีมาก แต่ข้างในมีแต่อะไร มีแต่ของเน่าเปื่อยของโสโครก พอได้ฟังแบบนี้ภาพลวงตาทั้งหมดในใจของโกกิลามันพังครืนลงมาเลย เธอเห็นแล้วว่าที่เธอหลงรักมาตลอด มันก็แค่เปลือกนอกที่ห่อหุ้มความเสื่อมสลายเอาไว้เท่านั้นเอง พอได้ฟังธรรมไปเรื่อยๆ โซ่ตรวนที่มันมัดใจเธอมานาน มันก็ค่อยๆขาดออกทีละข้อ ทีละข้อ ความรักที่มันเคยร้อนเป็นไฟ ความโหยหาที่สั่งสมมาไม่รู้กี่ปี มันค่อยๆสลายหายไป แล้วถูกแทนที่ด้วยความเข้าใจอย่างถ่องแท้ และในที่สุด ณที่ประชุมสงฆ์นั่นเอง หลังจากที่ได้เผชิญหน้ากับต้นตอความทุกข์ที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของตัวเอง โกกิลาก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ บรรลุเป้าหมายสูงสุดทางธรรม เปลี่ยนจากไฟรักที่แผดเผา กลายมาเป็นความสงบเย็นที่แท้จริงได้สำเร็จ เรื่องราวของเธอเป็นบทพิสูจน์ที่ดีเลยนะ ว่าบางทีอุปสรรคที่ดูเหมือนจะใหญ่ที่สุดในชีวิตเรา มันอาจจะเป็นประตูบานเดียวกันกับที่นำเราไปสู่อิสรภาพก็ได้ เรื่องนี้ก็เลยทิ้งคำถามที่น่าคิดไว้ให้เราทุกคนว่า จะเกิดอะไรขึ้นถ้าวันหนึ่ง เรากล้าพอที่จะหยุดวิ่งไล่ตามความปรารถนาของตัวเองดูบ้าง